การทดลองการเลี้ยวเบนของคลื่น จุดประสงค์การทดลอง เพื่อศึกษาสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่นน้ำ อุปกรณ์การทดลอง ชุดถาดคลื่น ฉากรับภาพ แผ่นกั้นหน้าตรง วิธีการทดลอง ทำให้เกิดคลื่นหน้าตรงบนถาดคลื่น และวางแผ่นกั้นหน้าตรงบริเวณกลางถาดคลื่น ในแนวคานกำเนิดคลื่น เพื่อให้หน้าคลื่นขนานกับแผ่นกั้นหน้าตรง สังเกตการเคลื่อนที่ของคลื่น เมื่อเลี้ยวเบนผ่านขอบแผ่นกั้นหน้าตรง ปรับความกว้างของช่องเปิดให้มีความกว้างใกล้เคียงกับความยาวคลื่นหน้าตรง สังเกตการเคลื่อนที่ของคลื่น เมื่อคลื่นเลี้ยวเบนผ่านช่องเปิดไปแล้ว ปรับความกว้างของช่องเปิดให้มีความกว้างน้อยกว่าความยาวคลื่นหน้าตรง สังเกตการเคลื่อนที่ของคลื่น เมื่อคลื่นเลี้ยวเบนผ่านช่องเปิดไปแล้ว ปรับความกว้างของช่องเปิดให้มีความกว้างมากกว่าความยาวคลื่นหน้าตรง สังเกตการเคลื่อนที่ของคลื่น เมื่อคลื่นเลี้ยวเบนผ่านช่องเปิดไปแล้ว ให้ผู้ทำการทดลองสังเกตว่า ความกว้างของช่องเปิดมีผลต่อลักษณะของคลื่นที่เลี้ยวเบนผ่านช่องเปิดไปแล้วหรือไม่ คลื่นน้ำมีสมบัติการเลี้ยวเบน สังเกตได้จากลักษณะคลื่นน้ำที่เคลื่อนที่ผ่านช่องเปิด